โอเควันนี้เป็น result ของ BCPG นะครับ ต้องบอกว่า <laughs> result ที่ออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าทุกสำนักคาดนะครับโอ้โห กำไรสุทธิไตรมาสนี้ออกมาอยู่ที่727ล้านบาทนะครับถ้าเกิดว่าถอดรายการพิเศษรวม39ล้านบาทออกเนี่ยจากเรื่องของพวก FX กับ เกณฑ์จากการขาย asset เนี่ยกำไรปกติจะอยู่ที่766ล้านบาทนะครับ บวก 237% year year แล้วก็บวก 8% QQ นะครับ เรียกว่าตรงนี้ดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดมากนะถ้าดูแค่ Q4 เนี่ยดีกว่าที่เราคาด 91% นะครับแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ย 60% ตามลำดับนะครับ Equity หลักๆที่เป็น driver ที่มันทำให้ดีกว่าคาดเนี่ยจะเป็นเรื่องของ equity income นะครับไตรมาสนี้บวก 190% year year แล้วก็บวก 30% QQ นะครับเรียกว่า equity income เนี่ยมันเพิ่มมาจาก กำไรของโรงไฟฟ้าในต่างประเทศนะครับโรงแรกมันคือเรื่องของโรงไฟฟ้าในสหรัฐนะครับ ไตรมาสนี้มันเป็นไตรมาสแรก ไตรมาสนี้มันได้รับค่า CP เนี่ยอยู่ที่270ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ day นะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่ได้29ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ day นะครับ ตรงนี้ก็พอได้ตรงนี้เข้ามาปุ๊บ ก็ส่งผลให้กำไรเนี่ย มันขึ้นเยียๆนะครับ รวมถึงเรื่องของไตรมาสนี้โรงไฟฟ้าในสหรัฐเองก็ถือว่าได้รันอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ โดยรวมเลยเป็นบวกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้กำไรค่อนข้างดีเนี่ยคือเรื่องของส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าลมในลาวนะครับ จริงๆใน forecast ปีของเราเนี่ยเรามองไว้ที่ capacity factor เนี่ยประมาณสัก 33% นะครับ ออกมาจริงปีนี้ปิดปีอยู่ที่ 40% นะครับแล้วก็ Q4 ที่เป็น peak season เนี่ยทำได้ 50 เกือบ 60% เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าลาวเนี่ยถือว่า beat expectation ไปเยอะมากนะครับ โดยรวมเนี่ยเราเลยมีการปรับประมาณการ BCPG ขึ้นนะครับหลักๆคือปรับ equity income ของเรื่องของลมในลาวนะครับกับโรงไฟฟ้าก๊าซในสหรัฐขึ้นนะครับเราเอาเรื่องของ capacity factor หรือว่าอัตราการเดินเครื่องเนี่ยขึ้นมานะครับ ของลาวเนี่ยเดิมเราทำไว้ 33ตอนนี้เราเอาขึ้นมาเป็น 37 นะครับแล้วก็ตัว US เนี่ยเดิมเราทำไว้ 81 เราเอาขึ้นมาเป็น 85 นะครับแล้วก็เรา มีการเลื่อนกำหนดการ COD ไต้หวันออกไปนิดนึงนะครับ100 เมกแรกเป็น2เป็น second half ปี 26 แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะพอรวมกับเรื่องของการที่ ลมในลาวกับ US Gas มันดีครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ภาพ quarter 1เองก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นภาพเพิ่มขึ้น year QQ นะครับแนวโน้มค่อนข้างสดใสนะครับด้วย Q1 ปี 15 เนี่ยมันเป็น Q1 ปี 25 เนี่ยมันเป็นฐานต่ำนะครับ มีกำไรมันยังไม่ค่อยเข้ามานะครับจากเรื่องUS Gas แล้วก็ลาวนะครับ พอมาเป็นปี 1 Q26 เนี่ยก็ตรงนี้รับรู้เต็มหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะดีนะครับแล้วก็ Q1 ไตรมาสนี้ ต้องบอกว่าเราคิดว่ามันยังขึ้น QQ ได้ด้วยเรื่องของตัวสหรัฐอ่ะมันมี ผลของอากาศที่หนาวผิดปกติแล้วกันนะครับก็พอมันหนาวชั่วคราวเนี่ยทำให้ราคาแก๊สมันพุ่งแล้วปกติด้วยในภาพของตลาดโครงสร้างค่าไฟอเมริกาเนี่ย ค่าไฟมันจะขึ้นตามราคาก๊าซนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราคิดว่ากำไรก็น่าจะทำให้ boost up ขึ้นมาในลักษณะของ QQ ด้วยนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยเราคงคำแนะนำ buy นะครับ target ใหม่ของเราหลังปรับเนี่ยอยู่ที่ 11 บาทต่อหุ้นนะครับ in sum of the part ก็ตรงนี้ต้องบอกว่ากำไรปี 26 เนี่ยเรายังมองเติบโตได้ 31% year year นะครับก็ visibility ค่อนข้างชัดเจนจากเรื่อง equity income ที่มันเร่งขึ้นของก๊าซสหรัฐแล้วก็ลมในลาวนะครับ